อร่อยมากครับ เดี๋ยวให้ดูอาหารมื้อนี้ครับอื้อหืออื้อหาความอร่อยนี้ไม่มีแล้วครับอืม
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้
อื้อหือนี่เห็ดครับ
วันนี้เดี๋ยว
อันนี้เห็ดนะครับ
เรามีอะไรดี ๆ นะครับ มีอะไรดีๆได้ข่าวว่า
หน่อไม้ก็ขุดจากไร่นะครับ นี่พระป่า
วันนี้ผมพาท่านผู้ชม
หินเออกระถิน
มาเที่ยวบ้านพี่สังพี่สังนะฮะสังดอกสะเดา
มาหาพ่อมึงเหรอ
อืม
แกคุยนักคุยหนาว่า
ทานแล้วเราจะเล่นอะไรนักหนาก็ไม่รู้
สวนแกสวย แล้วก็
คุณการะเกด
แกงป่า
คนการะเกดเนี่ย
ฉันค่ะ
แกงป่าหมูสามชั้น
ทำกับข้าวอร่อย เดี๋ยวเราจะไปดูกันดิ
เอาแล้วชั้นล่างชั้นสอง
ว่าอร่อยจริงหรือเปล่า
อ๋ออันนี้
แต่ว่าผมไม่รู้ว่าตอนนี้แกอยู่ที่ไหน
ชั้นที่
เดี๋ยวเราไปตามหากันนะฮะ
นี่ก็เนื้อตุ๋น
พร้อมยัง พร้อมแล้ว ไป เออ เดี๋ยวก่อน นี่
ต้มเสร็จ
เนื้อต้ม
แกทำสวน
เศษเนื้อต้มนะครับใบยี่หร่าอร่อยมากครับหอมอร่อย
แกทำสวนได้ อะไรนะ
อันนี้อันนี้อันนี้
พี่คอยนวลอยู่ในสวนลำไย
ปลาทูแกงสายบัวครับโอ้โหคุณกระเกดจ๋า
อันนี้เป็นสวนพี่สังในลูกเล็กแต่ถ้าสวน ของออสโฟเอสลูกใหญ่
คุณหมอนาบางประมาสวัสดีครับคุณสุรพันธ์
เดี๋ยวไปดูดิ เยอะ พี่สังอยู่ที่ไหน เราไปตามดู
อร่อยไหมครับดูเนี่ย
พี่สัง
น้องนวลอนง
พี่สังอยู่ไหนวะ
อืมน้องแอน
พี่สังเอ้ย
สีนวลแก้วสวัสดีนะครับ
เอาอยู่แถวนี้ไหม พี่สังอยู่ไหนวะ
กำลังกินข้าวรอคุณมานุโคบิท
พี่สังพี่สังอยู่ไหนวะ
คุณมิตรโคบาลนะครับ ก็อร่อยนะครับ
เอ๊ะไม่มีเดี๋ยวเดี๋ยวพี่สัง
ก็จะได้กินด้วยกัน
โอ้ยอยู่ไหนวะ สงสัยอยู่สวนมะนาวเพราะแกทำสวนมะนาว
กินข้าวกับอะไรกินกับเมียครับ
ไปไปไปดูดิไปดู
กินกับเมียสองคนครับ
อยู่สวนมะนาวแน่ๆเลย
เดี๋ยวจะมีคุณมิตรโคบาลเข้ามาด้วยนะครับ อืมอร่อยครับ อร่อยมื้อนี้รับรองว่า
พี่สัง
อร่อยแน่นอนอยู่แล้วครับ
พี่สัง พี่สังไหนวะ
เอา
เฮ้ยไม่มี พี่สังออก
เอา
แกบอกแกจะทำมะนาว แกอยู่ในสวนมะนาว แกต้องอยู่แถวแถวนี้แหละ
อยู่นี่
อะอยู่ไหน
อยู่นี่
ไหน
โอ้ยตายตายตายนั่งหัวโดดคุณไปหาอะไร
เอ้า
ผมไม่ใช่แมงไม่ใช่
อยู่นี่ค่ะ
อ๋อเหรอ
กินข้าวกัน
ทำอะไรเนี่ย
กินข้าว
กินข้าวรออยู่นี่ไง
กินข้าว มี
เห็นว่าซักผ้าไง
โอ้ย
อุ้ย
เฮ้ย สวัสดีครับพี่เกดครับสวัสดีครับพี่สาครับ
มาดีค่ะ
เห็นทีไรก็สวยเหมือนเดิมนะพี่เกดเนี่ย
คนสวยอยู่แล้ว
เหนื่อยเห็นไหม
เพื่อนมาหา
สวัสดีครับพี่สังครับสวัสดีครับ
โน่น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 
อยู่นี่
เอ้า
โอ
สวัสดีคร้ับ
ยตายแล้วคุณมิตรโคบาน
สวัสดีครับ เอ่อขอบคุณอ่าสวัสดีนะครับ พี่สังดอก
ดอกสะเดา
ดอกกระโดนฮะ
กระเดากระ
ดอกสะเดา
อ๋อดอกสะเดาโอ้โทษที
เดา
ไอ้ที่คุณไหว้นะมันหุ่นปั้น
โทษทีโทษที เอาเหรอ
หุ่นปั้นเนี่ยไม่เห็นเหรอหุ่นปั้น
อืม
นี่ตัวจริงอยู่นี่
ตัวจริงเอ้าสวัสดีครับท่านผู้ชม เอ้ากำลังไลฟ์สดอยู่นะเนี่ย
ไลฟ์สดนี่ผมกินข้าวทีไรมันก็ต้องไลฟ์สดสิครับ
อ่ะเอาสวัสดีสวัสดีสวัสดีทุกท่านนะครับ FC ของพี่สังเอ่อพี่สัง
กินข้าวหรือยังตากล้อง
ครับ
กินข้าวกันครับ
ยังค่ะ
กินข้าวด้วยการตั้งกล้องไว้มากิน
เพิ่งมาเดี๋ยวนะขอขออนุญาตทักทายอ่ FC ของพี่สังข์ดอกสะเดานิดนึง
ครับ ครับผม
ครับ ขอบคุณมาก ๆ ครับวันนี้มิตรโคบาลก็ฝากตัวฝากหัวใจไว้ด้วยนะฮะ
ผมทำกับข้าวไว้รอคุณ
อ๋อจริงป่ะเอาพี่รู้ได้ไงว่าผมจะมา
อืม อืม รู้ดิคุณคุณทักทายคนดูเดี๋ยวผมกินรอ
แมงแมงวันมันมาบอก
เอ้ยแล้วแล้วแล้วพี่จะไม่เรียกผม
อ๋อกินข้าวอ๋อกินข้าวมากอืมอร่อย
ชิมบ้างหน่อยเหรอ
นั่งเลยค่ะ เดี๋ยวก็ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
วันนี้ผมสายแอบมาแล้วผมกล่าวว่า เห็นเห็นคุยนะคุยหนาว่า ครัวกาลเกต
เออ
อร่อย
อร่อยครับ ไม่ต้องห่วง
อันนี้มี
สีสันมันไม่สวยเหมือน
นะ
อืม
ภัตตาคารหรือร้านอาหาร
ไม่สวยเหมือนหน้าตาคนทำว่างั้นเถอะ
ครับ
แต่
นะฮะ
รสชาติ
อร่อยใช่ไหม
อืม
ไปวัดได้ค่ะ
อืมอ่า วันนี้มีเมนูอะไรบ้างครับพี่
อ่ะแกงส้มสายบัว
เมนูวันนี้
อืม
แกงส้มสายบัว
สายบัว
แกงป่าหมูสามชั้นใบยี่หร่า
สามชั้น
อือ
ครับ
แล้วก็เศษเนื้อต้ม
หือ โอ้
ปนค่ะปนปลา
โอ
เอามีปนด้วยเหรอ
้ยปนพี่ปนปลาคอ
ใช่ไหม
อุ้ยอะ
ปนปลา
ปลาคอ
ปลาช่อนปลาช่อน
และนี่มีผักอะไรมั่งครับ
กระถินครับกระถิน
กิน
กระถินก็มีถั่วฝักสั้น
เอาเฮ้ย
ยาว
ก็นี่ไงยาวพ่องเหรอ
ถั่วฝักยาว ก็พ่อกู
เออเถียง
ไม่ถึงคืบเลย
ก็พ่อกูตัดสั้น
เออ เอาเถียงกันแล้วฮะพี่น้องครับ
โอ้
พ่อกูตัดสั้นนะ
เดี๋ยว เดี๋ยวพี่แอดขอตัวก่อนนะครับผัวเมียเขา
กินข้าวไม่เคยมีความสุขเลย
อ่ะ
กำลังจะตีกันนะครับ
ให้พี่ ให้พี่
เออเอ้า
ให้พี่
เดี๋ยวที่เขาโอ้โหพี่สังยังไม่
ทานก่อนเลยค่อยคุยกัน
ยัง ยังไม่เชิญเลยอ่ะโอ้โหอยู่ๆมันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ทานก่อนค่อยคุยกัน
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เพราะว่าเดี๋ยวกับข้าวหมด
เดี๋ยวอันนี้อันนี้อะไร
กระถิน
เดี๋ยว อันนี้ อันนี้อะไร
อันนี้ถั่วฝักสั้นครับ
ถั่วฝักสั้นแล้วถั่วฝักยาวมีไหม
ครับ ถั่วฝักยาวแม่ค้าบอกไม่มี
ไม่มีใช่ไหม
พี่นั่งยงๆหน่อยนะ
ก็ไปซื้อถั่วฝักยาวหนึ่งกิโล
เพราะว่ามันนานแล้วไง
เดี๋ยวไม่เอาไม่นั่ง
แม่ค้าบอก
เสียว
ถั่วฝักยาวบ้านพ่องยาวเป็น
อืม
เดี๋ยวก่อน
กิโล ก็เลยไม่เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้นี่ไม่ใช่ไอ้ถั่วฝักยาวผมไม่สนใจละเอาผมสนใจกระถิน
ครับ
เพราะว่าผมเห็นเนี่ยเขากินกระถินเนี่ยกินแต่ยอดใช่ไหมพี่
ครับ เอากินได้ยอดดิบ้านพ่องแดกทั้งโคนต้นไง
ไม่ใช่
เอ๊ะไอ้นี่ถามไม่รู้เรื่องเว้ย
เพราะว่าที่บ้านผมอะเขาเก็บเขาเก็บมาโอ้พี่ก็พูด
พริกแกงตำเองอะมันสีไม่สวย
พูดถูกนะพูดตรงนะเนี่ย
นะ
มันไม่ได้ซื้อ
อืมมันก็ต้องเด็ดดิ
อ๋อครับ เขาไม่กินโคลนใช่ไหมเขาไม่กินโคลน
นี่ตำเองหมดเลยอะ
ไม่กินโคน
ไม่กินโคลนต้น
อร่อยอร่อยเนี่ย
เขาก็ต้องกินยอดดิกระถิน
ตำตำหมดเลยมันพริกพริกเม็ดเล็กมันไม่
เออ โอ้โหนี่เห็นไหม
อืมเอากินดิกินดิ
แดงไง
ครัวกาลเกต
อืม
ต้องอร่อยนะฮะ
อร่อยครับ
ผักนี่ครบเลย
อืม
มีเห็ดด้วย มีถั่วฝักยาว
เห็บ เห็บมีเห็บด้วยเหรอ
เห็ด
อ๋อเห็ดนึกว่ามีเห็บ
เห็บเห็บหน้ามาหาพ่องเหรอ เห็ดนางฟ้า
เห็ดดาฟ้า
อืม
ลวกจิ้ม
นะฮะนะฮะ
พ่อผมชอบกินเห็บ
มีสายบัว
อืม
มี อันนี้อะไร
อืม
บวบ
บวบครับบวบ
บวบ
อันนี้อะไร
บวบต้ม
ฟัก
ฟัก
ผัก
อืม
อันนี้อะไร
หน่อไม้
เอ้า ถ้ามีหน่อไม้อย่างนี้ โอ้ยผมนึกถึงเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมมีอะไร ให้พี่ชิมแล้วลองดู
คุณนึกถึงฝรั่งหน่อไม้ฝรั่งแน่เลย
ไม่ใช่มั้ง
ไม่ใช่ นี่
มันต้องมีอะไรมาเซอร์ไพรส์แน่ มิตรโคบานวันนี้
อืม ถ้าถ้ามีฝรั่ง ถ้ามีฝรั่งมันต้องตอนนี้เลย
ฮะ
นี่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 พี่
มีอะไรคุณมิตร
ไอ้ นี่เดี๋ยวนะให้พี่สังชิมเลยตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
เอาโลโก้ใส่
ตัวนี้ตัวนี้
โชว์หน่อยสิ
น้ำพริกโคบาล
ฮะเป็นยี่ห้อเป็นแบรนด์แต่
แซบนัว คู่ครัวไทย
นี่ แต่ข้างในเป็นแจ่วบองครับพี่
ข้างในเป็นแจวองครับ
ใช่
คืออันนี้โลโก้ของของผลิตภัณฑ์ของโคบาล
ครับ ค่ะโคบาน มิตรโคบานครับ
ของมิตรโคบาลนะครับ นี่ครับ
นี่
นี่เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ
เห็น
เอาออกเสียงนะครับ
เนี่ย
พยักหน้าผมไม่ได้ยิน
เห็นค่ะเห็นชัดแจ๋วเลย
เว้ยเอ้
อะไรพยักหน้าก็ไม่ได้
ย
เดี๋ยวให้พี่เกด
โอ้โห มันต้องอร่อยแน่นอนครับ
แล้วก็พี่สังข์ ดอกสะเดาลองชิมดู
อืม
อร่อยบอกอร่อยไม่อร่อยบอกไม่อร่อย
โอ้ พอดีเลยเรามีข้าวเหนียวด้วยเนี่ยอืมเฮ้ย
อุ้ย เฮ้ยมัน
ไม่ใช่ ไม่ใช่กัดแบบนั้น
แล้วเปิดไงอ่ะ
มึงเป็นหมาไงกัดน่ะ
เอาแล้วเปิดไงอ่ะ
เลย
ให้เจ้าของเขาเปิดดิ
อู้
อ่ะ
เป็นหมาเหรอ
ของแท้นะครับ
เออ ค่อยเปิดเปิดแต่อย่างนี้
เลย
หมาที่เขากัดแบบนั้นอ่ะ
ขอขออนุญาตขำนิดนึง
วันก่อนกินฝรั่งก็กัดเงี้ย กินไอ้นั่นก็กินอย่างเงี้ย
เฮ้ย ไม่ใช่เว้ยวันนั้นผมไป
เอ๊ะกินแอปเปิลก็กินเงี้ย
ผม ไม่ไม่วันนั้นผมไปกินฝรั่งผมต้องถอดยกทรงก่อน แล้วก็ถอดจีสติงออก
อันนั้นฝรั่งไอ้นี่แล้วสองขา
ไอ้งั้นมันล่อฝรั่งแล้วครับ
พูดเล่นพูดเล่น อ่าน้ำพริกโคบานของแท้นะฮะเป็นเกลียวนะฮะไม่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 ใช่
ครับ เหรอ
อ่า อะไรนะเขาเรียกอะไร
เป็นเกลียวเหมือนหมูเลยใช่ไหม
เก็บได้ใช่ไหม ฝาเก็บได้
เป็นเกลียว อ่า เก็บได้
ทานไม่หมดแล้วเก็บได้ใส่ตู้เย็น
ครับ
ใส่
เดี๋ยวให้ดมก่อน
ใส่ตู้เย็นไว้
ของมิตรโคบานนี่ต้องมีเกลียวเหมือนหมู
อืม
แล้วก็เล็กๆเหมือนกัน มันไม่ใช่พี่
อ๋อ
อืมอ่ะ
หมายถึงน้ำพริก
แนะนำพี่ อันนี้ อันนี้ อันนี้ให้ดมให้ดมกลิ่นก่อนให้ดมกลิ่นอ่ะ
มีกลิ่นปลาร้า
อือหือ
อันนี้แจวบองแจวบอง ฮะของแท้ต้องเป็นเกลียวฮะอืมอืมเป็นเกลียว
จำข้าวเหนียว
อืมอืม
ไม่ใช่เหมือนหมู
นี่ ข้าวเหนียวนี่พอดีเลย
เหรอ
จำข้าวเหนียว
จริงไหมเฮ้ยหน่อไม้หน่อไม้
ตำข้าวเหนียวหน่อไม้
ลองชิมดูครับท่านผู้ชมครับแจวบองโคบานวันนี้พอดีพี่สังแกมีหน่อไม้มีผักเยอะเลย
หน่อไม้เพิ่งขุดนะเนี่ย
พอดี พอดีอ่าแจ่วบองมันเหลือติดมาสองกระปุกนะฮะติดรถมาก็เลยให้
นี่ครับ
ให้พี่สังได้ชิม
นี่ครับอื้อหือนี่
อ่า
นี่ครับแจบอง
ให้พี่การะเกดได้ชิม
แตงโมว่าไงแตงโมขำไหมแตงโมขำอะไร คุณบ้านสุพรรณมันมีอะไรน่าขำผมจิ้ม
เดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยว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 พี่
อื้อหือ
เมื่อกี้ได้ได้ยินว่าสุพรรณสุพรรณคืออะไร
หือ
บาสบาสบาส
คืออะไรที่ที่พี่พูด
คุณบาสคุณบาส
อยู่สุพรรณ
อืม
อยู่สุพรรณ
แล้วพี่อยู่ไหน
ก็อยู่สุพรรณเหมือนกัน
เอ้า
อยู่หัวหน้า
ก็อยู่
วนาเหรอ อ่าอะไรตำบลหัวนา
อยู่สุพรรณบุรี
อำเภออะไร
อำเภอเดิมบาง
ผมนึกว่าผมอยู่สุรินทร์หรือศรีสะเกษนะพี่
อืมอยู่สุพรรณ
ว่าสำเนียงอย่างนี้ มีด้วยเลยคนสุพรรณเนี่ย
นี่
เนี่ย
อยู่ในตัวจังหวัดเลย
เหรอ
อืม
เอ้าสรุปว่าอยู่สุพรรณหรืออยู่เลยเนี่ยพี่
อยู่สุพรรณนี่
อ่ะเมื่อกี้พี่บอกอยู่ตัวตัวจังหวัดเลย
อ่ะก็ไม่ได้อยู่อำเภอไง
อยู่อยู่ตัวจังหวัดเลย
อยู่ในตัวจังหวัดเลย
อำเภอเมือง จังหวัดเลย
ครับอืมสุพรรณนี่เอา
โอ้มันยังไงมันงงๆ <coughs> เดี๋ยว เมื่อกี้เมื่อกี้อ่า
ก็อยู่สุพรรณก็อยู่สุพรรณเนี่ย
ตอนที่โทรมาหาพี่น่ะ
ครับ
พี่บอกว่าพี่มีสวนหน่อไม้ฝรั่ง
ครับ
ผมก็เลยวันเนี้ยผมตั้งใจที่จะมาทำอะไรกินเกี่ยวกับหน่อไม้ฝรั่งอะหน่อไม้ฝรั่งอะไร
อืม นี่มาอะไร
เนี่ย อันนี้หน่อไม้
ครับ
แล้วไหนฝรั่งอะพี่
ต้นอยู่นู่น จะกินเลยเหรอ เดี๋ยวดิกินอันนี้ก่อน
ผมหลงกลแล้วพี่น้องเอ้ย
หลงก้นอะไรอ่ะ
วันเนี้ย พี่สังบอกว่าวันเนี้ย เดี๋ยวพี่กาลเกตเนี่ย
โอ้
จะผัดหน่อไม้ฝรั่ง
ก็ใช่ดิ
กับเนื้อหมู หรืออะไรนะเนื้ออะไรนะสักอย่างนี่แหละ
อ่า
เอากุ้งสด
พอดี
อืม
พอดีหน่อไม้เนี่ยนะพี่หลังเขามาปลูกให้
อืม
อ๋อ
เลยเป็นหน่อไม้หน่อไม้ฝรั่ง
หน่อไม้ ฝรั่งอ๋อ
ฝรั่งอยู่นู่นหน่อไม้อยู่นี่ เดี๋ยวกินหน่อไม้ก่อนฝรั่งค่อยกิน
ดูเหงื่อมัน
อร่อยจริงนะเนี่ย
อืม
อร่อยพี่เหงื่อแตกพลัก อืม
อร่อยจริงว่ะเฮ้ย
โอ้
ไหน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 ลองนี้สิ
อืมอืม
อันนี้อะไร
เป็ดเนื้อต้ม
เป็นเนื้อต้ม
ใบยี่หร่า
กัญชาด้วย
อุ้ย
เห็นไหมใบเหลืองๆน่ะยาวๆน่ะใช่เลย
ไม่ใช่
โอ้ยเมืองมัน
เพราะ
หน่อไม้ อะไรเนาะพูดภาษาฝรั่งได้แล้ว หน่อไม้พูดภาษาฝรั่งได้แล้วอะไรคุณบ้านสุพรรณหน่อไม้พูดภาษาฝรั่งได้แล้วอะไร
ไม่ผม ผม ผมอยู่กับพี่สัง ผมนึกว่าผมอยู่แถวสุรินทร์หรือว่าแถวศรีสะเกษเอ้ยแถวไอ้บุรีรัมย์
คุณมิตรโคบาลโอ้
ป่นได้
คุณวัชรพลบุญเรือนสวัสดีครับ
อร่อยอร่อย
ผมทักทายไม่ครบขออภัยนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวต้อง
มัน
อืม
ให้เดี๋ยวให้ต้องให้พี่ตำใส่ถุงกลับบ้านบ้างนะ
มันมองไม่ค่อยชัดนะคุณมิตรนะ เพราะว่า
ใช่ใช่ใช่
โอ้โห
มันมันเจอแสง
อืม
อร่อยอร่อยอร่อย
แสง
ปลาคอไม่มีแล้วปลาคอ
แสงสุรีแสงสุรีรุ่งโรจน์ใช่ไหม
เขาใช้อะไรทำ
ครับผม
อันนี้ปลาช่อน
อืม
อ๋อ
อันนี้ปลาช่อนป่นปลาช่อน
อ่ะก็ทักทายเท่าที่เห็นกันแล้วกันเนาะอืมโอ้นี่มันมันไปเยอะเลย คุณสังวานพุ่มฝางคุณคำอะไรนี่
เพื่อนเพื่อนมาตอนนั้นอะทำให้กินแบบเนี้ย
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหม
โอ
มันเทใส่ถุง
้
เขาเห็นเห็น
หมดเลยแล้วไม่ให้ใคร
เอออร่อย
เห็นไหม
กิน
อร่อย
โอ้ยเห็ดครับเห็ดนางฟ้า
สายันนิรันดรก็มากินแล้ว
จิ้ม
อร่อย
อร่อย
อ่า
มากอร่อยมาก
อืม
อืม
โอ้พี่
อืม
สายันนิรันดร
นี่
อืม
ดอนก็ชอบป่น
อืม
ไม่น่าเชื่อนะ ว่าแล้วพี่สังถึงถึงไม่เปลี่ยนใจไม่ไม่ไปไหน เพราะว่าพี่เกดก็ทำกับข้าวอร่อยแล้วนี่เราเรานั่งกินในสวนเลยนี่
น้ำพริกปลาหมึกของโคบาน
ปลาหมึกพ่อมึงสิ
อืมน้ำพริกอะไรนะ
แจวบองแจว
พริกอะไรนะแก้ว
เจ้า
บอง
แก้วบองครับ
บอง
ขออภัยนึกว่าปลาหมึก
แจวบองโคบาน
ผมนึกอะไรพูดได้พูดเลย ดีกว่ามันอึ้ง พูดไว้ก่อนผิดถูกช่างมัน
อันนี้แกงป่าพี่กาลเกตนะฮะ
ลืม
อืม
อร่อยมาก
ใส่มะเขือ
น้ำ
อร่อยมาก
เหลืองน่าจะอร่อย
พริกตำเองอ่ะ ถ้าถ้าถ้าซื้อมันจะมีสีสันหน่อยตำเองมันไม่มี
อืม
แล้ว
แต่
สีสัน
ปลาส้ม
อร่อย
ไม่เอามากินเหรอครับ
เพราะพริกเม็ดเล็กมันไม่แดง
จะบ้าแล้วไงคุณวัชรพล
นี่ก็แกงต้มก็ตำเอง
ปลาส้มใครจะเอามากิน
ถ้าเราซื้อมาผสมมันจะแดง
พอดีจังหวะ
นี้มันไม่แดง
มาถึงเขากินข้าวพอดี แล้วกินในสวนด้วย ซึ่งเราอยู่แต่ในเมืองในกรุงเทพเรา
อันนี้
เราไม่ค่อยเจอบรรยากาศแบบนี้
อันนี้ตุ๋นจนเปื่อยเลยนะน่ะ
เหรอ
อืม
อืมเปื่อยแล้ว ลองชิมดู
ตุ๋นจนเปื่อยอ่ะ
อืม
นึกถึงสมัย
เดี๋ยวเอาแก้วนั้น
ตุนตุนพี่สังมั่งบ้าง
ตุนบ่อย
พี่สั่งไม่ต้องตุ๋นนะต้มอย่างเดียว
อืมอร่อยมากครับผม
ต้มเหรอ อร่อยอร่อย
คุณกินข้าวยัง
อร่อยทุกเมนูเลย โอ้โหเฮ้ยพี่เอาจริงเหรอ
อืม
พี่ไม่รอใครเลยเหรอ
ไม่รอแล้วครับ
พี่สั่งเขาจะกินเขาไม่รอใครหรอก
เออเฮ้ยนี่มันบ่ายโมงฝ่าแล้ว
คุณเทียมจันทร์สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณเล็กเกิดเมฆสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
หิวหรือยังที่ดูน่ะ เต็งหนึ่งว่าไง นับหนึ่งถึงสิบภาษาฝรั่ง
หน่อไม้กับแจวบองโคบาน
มุยปีใบบูนปรำประมุยประปิลประใบประบูนดับ พอใจนะ คุณหนึ่งเต็งหนึ่ง
แปล แปลว่าอะไรพี่
แต่
เขาบอกให้นับหนึ่งถึงสิบภาษาฝรั่ง
อ๋อ
อ่ะภาษาอะไร ถูกแล้ว อืมเออ
ที่เอาข้าวก่อน
คุณสมเพชรอ๋อคุณพานีเนาะพี่พานี
ข้าวเหนียวละ
คุณสายรุ้งลึกวิไล
อืม
คุณหิวหรือยัง ถ้าหิวก็อดทนเอาหน่อยนะ เป็นคนไทยต้องรู้จักอดทนนะถ้าหิวก็อดทนดูไปก่อน
หน่อไม้ ใช่ครับ
อืมดูผมกินนี่อร่อย
แกงป่า แกงป่าพี่พี่การะเกดอร่อยมาก
อืม
คุณเล็กเกิดเมฆบอกว่า
เราไม่ได้ซื้อพริกแกงเขามาผสม
โอ้ยรอยรอยรอยทุกอย่าง
ไม่
ใช่
หิวจัง
ต้องตำเองนี่แหละ
นี่ตำเองนี่ไม่ตำปั่นเอาเลยขี้เกียจตำ
แตงโมบอกวิสังกินข้าวเหนียว เป็นจอปลอใช่ครับ เป็น
ใส่ใส่ปั่นเอา
จีนปนลาว
เครื่อง
อืม
ปกติพี่สังก็กินข้าวเหนียวไม่ได้
เหรอ
โอ้สี่วันเองไม่กินแล้วนะ
อืมสวัสดีครับพี่เล็กคาราบาว เล็กคาราบาวพ่องเนี่ย
มิโคบาล
คุณมิตรโคบาล
เพลงอะไรเพลงอะไร
นึกว่าพี่เล็ก
เพลงเพลงอะไรเพลงอะไร
ฮะ
เพลงอะไรมิตรโกบาลเพลงอะไร
ไม่รู้เหมือนกัน ดังเพลงอะไรไม่รู้
ใส่ไม่กลัวเผ็ดนะนะแต่ไม่เผ็ด
คุณเต้งหนึ่งถามใหญ่เลย
ไม่เผ็ด
เคยคนยากเคยคนยาก
เออ พริกเยอะเลยนะเนี่ย
โอ้เคยคนยากใช่ไหม
ครับ
อืม
เส้นทางรักเส้นทางรัก
อืมทีหลังไม่อย่าไปเอาดิ
อืมมา
ไปเป็นเขยคนยากเราต้องเป็นเขยเศรษฐี ไปเป็นทำไมเขยคนยาก
เหรอ เหรอ
เออ
เอาแล้วเศรษฐีดีตรงไหนอะ
เอ้ยต้องหาดูดิครับ ผู้หญิงพ่อรวยเอาเลย
เหรอ
เออครับ
แล้วทำไมมึงเอากูอะ
อ๋อนี่กูถึงเป็นลูกเขยคนยากไง พ่อมึงเป็นคนยาก
เอา เอาพี่ก็เป็นด้วยเหรอ
ใช่พ่อตาผมเป็นคนยาก ผมเป็นเขยคนยาก
อืม
อ๋อ
อันนี้
อาจารย์
สวัสดีค่ะ
คืออะไร
กินหน้าอร่อยครับ ผมคุณเทียมจันทร์อืม
ว่าอร่อย
อืม
มากมากป่นฮะป่น
นะปน
ป่นปลานะ
ปลาช่อน
หอยช่อนนี่นะ
อืม
บวบ
บวบ
บวบต้ม บวบต้ม
ก็บวบก็นี่ต้นนี่นี่นี่
อ่าในสวนนี่นะฮะ
เออหน่อไม้ก็นี่
ทุกอย่างปลอดสาร
นี่ถั่วถั่วถั่วเนี่ยปลูกอยู่ตรงข้างบ้านนะเนี่ย
เมื่อกี้เห็น
เนาะ
เห็นไหมเห็นไหม
แต่เห็ดนางฟ้าไม่ได้ปลูกไว้
มีอยู่สองครั้งเองไม่เหรอ
ต้อง
ฮะ
มีอยู่สองครั้งเองไม่เหรอ
ไปซื้อที่จังหวัดชัยนาทมา
อะไรนะ
เห็ดไอ้ถั่วเนี้ย
เหรอครับไกลไหมพี่
ปลูกไว้หน่อยเดียวเองไม่เหรอ
ไหนดิเอ้า
โอ้ชัยนาท
กินได้เหรอ
ก็นี่สุพรรณใช่ไหม
โอ้โห
สุพรรณ
เก็บได้ทีละหลายฝากอ่ะ
ที่เราไปซื้อ
อืมได้กินได้กิน
ที่ไหน
ชัยนาทขับรถไปไกลไกลมากครับไกลมากไกลมาก
เมื่อวานก็เก็บ เนี่ยอวบไหมล่ะ
อืม
อืมใช่ใช่
อืม
เดินไปเอ้า
นั่นก็ฝักออกหน่อยๆอ่ะ
เอาเหรอ
เออ
อ้าว
ขับรถไปทำไม
เฮ้ย
อีกสี่ห้าฝักอ่ะ ออกอะ
กี่วันจะถึงล่ะพี่
ก็แป๊บเดียวก็ถึงแล้วชัยนาท
จริงป่ะ
เดินไปนี่แหละ
เอ้า
ขี่รถให้มันยุ่งยากทำไม
เก่งแท้
นั่นไงฝั่งนู้นก็ชัยนาทแล้วน่ะ
นู่นน่ะฝั่งโน้นน่ะชัยนาทแล้วอ่ะ
นะ เอ้าจริงเหรอจริงเหรอพี่
น่ะ ฝั่งนู้นก็หันคาชัยนาทแล้วน่ะ
อืม น้องรุ่งระดา
ไม่ได้ยินแกงส้มเหรอ
ปลาทูมันตำแล้วมัน
ก็อร่อยป่ะ
เนื้อมันไม่ฟู
ขอบใจน้องรุ่งระดามาก
เนื้อมันไม่ฟู
เฮ้ย เอาพัดลมมา
ส่งปลาส้มปลาตะเพียนมาให้พี่กินอร่อยมากลูก
ทุกทีพี่พี่จะเอาไอ้นี่
เอาพัดลมมาโบกให้พี่สังเลยดิ แกอร่อยมากเลย
เหงื่อท่วมเลย
อืม
รุ่งระดาเครือยะ
จะไม่สั่ง
ถ้าเขากินเขาจะเป็นอย่างนั้นน่ะ
ขอบใจน้องมากที่ส่งปลาตะอ่าปลาส้มปลาตะเพียนมาให้พี่สัง
เดี๋ยว พี่กาลเกตมาอยู่สุพรรณ
ส้มนะพี่กินได้แต่ปลาตะเพียนมันติดคอ
กี่ปีแล้วเนี่ย
บ้านพี่เกดอยู่สุพรรณ
นะลูก
อืม
เอาจริงเหรอ่ะ
จริงเจ้าของ
ว่า ว่าแล้วทำไมป่นมันเหมือนป่นสุพรรณแท้
อืม
น้องดูโพสต์หรือยัง
อร่อยมากๆครับ ป่นปลาช่อน
ตรงไหนของสุพรรณ
ต้นไม้ช่อนครับ
บางปะมา
อืม
อือหื อ
นี่
คนบางปะมาแท้
ของแท้เลยของ คนแท้เลย
ปลาดุกบองหึปลาอะไรนะ
ปลาร้า
ปลาราบอง อร่อยครับ ของคุณมิตรโคบาลครับ
ครับ
กระปุกเท่าไหรคุณมิตร
ตอนนี้นะ
ตอนนี้
ตอนนี้อ่ะผูกละห้าสิบบาท
ปุกละห้าสิบบาท
ครับ แต่ถ้าเป็น
แต่ห้าสิบปีข้างหน้าก็จะกระปุกละสามพัน
ทองสิ
ราคาเดิม
ก็ห้าสิบปีข้างหน้า แม่งยังขายอยู่เท่าเดิมไง เอ้ย นี่ กินดีๆ หรือจะมาทะเลาะกันเนี่ย
มึงอะจะแดกดีๆหรือจะเอากูถีบมึง
โอ้โหขออภัยผมพูดผิดไปครับ ผมคำนวณผิดครับ
พี่สังอยากกินกับข้าวอร่อยอร่อยทุกมื้อต้องพูด
อืม
เออ
เพราะ
อืม
เออ ใช่ครับ คุณกระแกจ๋าเมียจ๋าอร่อยมาก
ๆเออ
ไม่แจ่วบองโคบานเนี่ย ไม่ใช่หากินง่าย
อืม
ไม่รู้
ๆ เพราะว่า
ว่าจะมา
มันต้องมาที่สวนเดอถึงจะได้กินตอนนี้
จะเตรียมน้ำไอ้นี่จีนนะ
ใช่ ถ้าตอนนี้
อ
ทำ
ต้องที่นี่
ืม
น้ำยาป่า
อืม
เพราะว่าปลาร้าปลาร้าของอ่าของโคบานเนี่ย
อ่า
สั่งปลาแซลมอนมาจากลุ่มน้ำอเมซอน
หวังว่าคงไม่เหมือนปลาส้มปลาตะเพียนนะ
กว่าจะหมักกว่าจะมาทำเป็นแจ่วบองใช้กรรมวิธีเยอะ
อันนี้ปลาร้าบอง
ครับ ใช่ทำไมถึงต้องกระปุกละห้าสิบบาท
โหจานหนึ่ง
อืม
ใช่
หมด
ครับ
เพราะว่า
แล้ว
ทำไม
พิอ่าพิธีกรรมหรือว่าขั้นตอนมันเยอะ
ข้าวเหนียว
ผมต้องมีพิธีกรรมต้องเอา
มัน
กระติก
พราหมณ์เอาอะไรมาเข้าพิธี
เพราะว่าใช้ปลาแซลมอน จากลุ่มน้ำเมซอนมาทำปลาร้า
อืม
มันเดินทางไกล
อืม
นะครับในเรื่องใจต้องขึ้นรถลงเรือขึ้นเหนือลงใต้
ปลามันเดินทางไกล
ปลาแซลมอนหรือปลากิม
เลย
เออ
ปลาคอคอยนี่แหละ
ใช้ปลาเค็มเก้าตัว
อืมโอเค
พอนะ
สี่ตัวแปดตัว
อ่า
ฮะ
ฮะพอแล้ว
อ๋อ มีคนดูอยู่สิบคน
ไม่ใช่
นะของผมไอของผมเป็นคลิป
อืมอ๋อมันหมดเวลา
เวลาเวลา